กองทุนรวมบัวหลวงตราสารหนี้ชนิดระบุวันครบกำหนด 12/14 อายุประมาณ 6 เดือน ประมาณการผลตอบแทน 2.7% ต่อปี ขนาดโครงการ 3,500 ล้านบาท เน้นลงทุนในเงินฝาก ตราสารหนี้ภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ลงทุนขั้นต่ำ 10,000 บาท เสนอขายในวันที่ 19-25 มีนาคมนี้ กองทุนเปิดทิสโก้ไชน่าลิงค์คอมเพล็กซ์รีเทิร์นวันโครงการประมาณ 2 ปี มูลค่าโครงการ 2,000 ล้านบาท เปิดเสนอขายครั้งแรกระหว่างวันที่ 19-28 มีนาคม ลงทุนขั้นต่ำ 5,000 บาท บมจ.ทิติกรออกหุ้นกู้มูลค่าไม่เกิน 900 ล้านบาท อายุ 3 ปี กำหนดดอกเบี้ยคงที่ 4% ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ เสนอขายให้ผู้ลงทุนสถาบัน หรือผู้ลงทุนรายใหญ่ ผ่านธนาคาร UOB และธนาคาร CIMB ไทย ซึ่งเป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ ระยะเวลาเสนอขายวันที่ 24-26 มีนาคม บริษัทได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือจากบริษัททริสเรตติ้งจำกัด ในระดับ A- แนวโน้มเครดิตคงที่ ณ วันที่ 15 กรกฎาคม 2556